สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการอ่านไพ่นำดวง ด้วยไพ่ชุด Key of the Love นะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่นะ เราจะมาดูว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จากไพ่กุญแจนะคะ ที่จริงอาจารย์จะเรียกกุญแจใจด้วยซ้ำนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ ไพ่ชุดนี้อะค่ะ เป็นชุดของอาจารย์กมลแสงวงศ์นะ ใครสนใจก็ติดต่อที่อาจารย์ได้เลยนะ โอเค เรามาดูนะคะ พลังงานไพ่บอกว่ายังไงนะคะ ขอโทษโปรดคืนดีอ่านะคะ ถ้าคุณทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจอะไรกันอยู่ คนนี้เขาจะมาง้อคุณละ เขาขอปรับความเข้าใจนะคะ เขาขอคืนดีกับคุณและง้อคุณนะ โอเค แล้วอะไรอีก ความทรงจำค่ะ เขาจะบอกเลยว่านึกถึงความทรงจำเก่าๆที่เราเคยรักกันสินะ แต่ก่อนน่ะ ผมกับคุณเป็นยังไง รักกันแค่ไหน หรือฉันกับคุณเป็นยังไงนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะเอื้อนเอ่ยกับคุณนะคะ จากไพ่ Key of the Love นะคะ โอเค เรามาต่อด้วยไพ่ทาโร่นะคะ เป็นไพ่คนมีคู่ก่อนนะ บางท่านเห็นมีข้อความถามนะว่า คนมีคู่คือแบบไหนนะคะ จริงๆแล้วอ่ะคำว่าคนมีคู่ ก็คือคนที่มี เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ทางกายนะ อาจารย์บอกก่อนเลยนะ คนที่มีความสัมพันธ์ทางกาย ทางใจต่อกันน่ะ คือตกลงปรงใจเป็นคนรักกันแล้ว แต่แล้วมันอยู่ในสถานะ การที่มันมีปัญหาอยู่ไม่เข้าใจกันอยู่ ไม่ว่าคุณจะแต่งหรือไม่แต่งก็ตามนะ สมัยทุกวันนี้การแต่งงานมันไม่ได้แปลว่า เอ่อ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่จะต้อง เป็นบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตเสมอไป การอยู่ด้วยกัน การมีความรักนั่นก็การตกลงปรงใจกันแล้วนั่นแหละคือคนมีคู่นะคะ เออก็ประมาณนี้เนาะ คนโสดก็คือคนที่เคยมีคู่แล้วตัดสัมพันธ์กันนั่นแหละคือคนโสด คือ คือตัดใจไปจากกันแล้วนั่นคือคนโสดนะคะ อาจารย์ชี้แจงนิดนึง อ่ะ โอเค คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ชาวพิจิกพลังงานไพ่คุณได้ เจ็ดไม้เท้าค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นลักษณะของ action ของ ถ้าเป็นเขาก็คือเขาอาจจะพร้อมที่จะฝ่าฟัน เขาไม่ยอมแพ้ แม้คุณจะตั้งแง่ตั้งป้อมอะไรก็ตาม เขาจะต้องพิชิตใจคุณให้ได้ นี่ก็คือไพ่เจ็ดไม้นะ พลังงานดาวเสาร์นะคะ ไพ่เลขเจ็ดคือดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์คือความอึดความอดทนความมุ่งมั่นสูงเพราะฉะนั้นคนนี้มีความมุ่งมั่นในการที่จะ เขาเรียกว่าฝ่าฟันอุปสรรคที่จะพิชิตใจคุณให้ได้แน่นอนนะคะไพ่ใบถัดไปค่ะพลังงานไพ่บอกว่าไงหนึ่งเหรียญค่ะการเริ่มต้น กันอีกครั้งนะคะพร้อมกับเห็นค่าในกันและกันนะคะเป็นไพ่สมบูรณ์ใบหนึ่งนะคะไพ่หนึ่งเหรียญนะคะพลังงานใบถัดไปค่ะว้าวสิบเหรียญเลยนะคะ คนชาวพิจิกน่าจะมีโชคลาภลอยหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์เปิดขึ้นมาได้หนึ่งเหรียญสิบเหรียญนะถ้าพูดเรื่องโชคลาภนี่ปังเลยนะคะ แต่ถ้าพูดเรื่องของ ความรักก็แปลว่าการกลับมาคืนดีกันการปรับความเข้าใจครั้งนี้ จะยกระดับถึงขั้นแบบเขาเรียกว่าเป็นครอบครัวได้ อ่าเป็นคู่ที่เปิดเผยหมายเลขสิบเนี่ยโดยเฉพาะสิบเหรียญชุดนี้สวยงามนะคะเป็นบางชุดนะบางชุดก็อาจจะวิเคราะห์เป็น ความสมบูรณ์แบบไม่ได้นะไพ่ชุดนี้คือความสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ความสุขการที่ยอมรับของ ในสถานะของกันและกันว่า โอเคผม เป็นของคุณฉันเป็นของคุณอะไรประมาณนี้เลยนะคะต่อไปไพ่บอกเรื่องราวอะไรอีกนะคะ ไพ่บอกว่าจะก้าวข้ามปัญหาไปด้วยกันนะคะไพ่หกดาบนะคะ จะฟันฝ่าอุปสรรคอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่พวกคุณจะต้องเผชิญในระหว่างเส้นทางรักนะคะพวกคุณจะ ร่วมมือร่วมใจฝ่าฟันปัญหาไปที่ จุดสมบูรณ์แบบของความรักของพวกคุณได้อย่างแน่นอนใบสุดท้ายค่ะไพ่บอกว่ายังไง ถึงแม้จะมีเรื่องของความเสียใจนะคะไพ่ห้าถ้วยดูหลังไพ่นะอาจจะมีเรื่องของ เอ่อที่ผ่านมาอาจารย์มองมันน่าจะเป็นอดีตนะมันขยายด้วยหกดาบอ่ะก็เหมือนที่ไพ่บอกว่าเขาจะง้อคุณนั่นแหละ เอ่อ อะไรขอโทษโปรดโปรดคืนดีนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามองประเมินเนี่ยก็คือการที่พวกคุณสองคนเนี่ย น่าจะบล็อกกันก็มีไม่เข้าใจกันอ่ะนะเหมือนใครคนนั้นกำลังคิดถึงคุณมากๆพลังงานห้าถ้วยหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะชาวพิจิกคุณก็คิดถึงเขามากๆเหมือนกันนะสถานการณ์แล้วคนคนนั้นเขาก็พร้อมที่จะ ง้อคุณก่อนนะที่จริงแล้วอ่ะขอดูหลังไพ่นะคะเนี่ยค่ะหนึ่งไม้เห็นไหมคะการเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนะโอเคขอดูใจเขา ใจคนนั้นอ่ะของ อ่าคนรักของชาวพิจิกนะคะคนคนนั้นตอนเนี้ยเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคนคนเนี้ย นึกถึงหน้าเขาเลยนะคะอาจารย์จะเลือกไพ่มาให้นะคะ ถอดใจเขาเลยค่ะนี่ไงจริงเขาขอคืนดีเห็นไหมคะ ห้าเหรียญค่ะ อ่าได้โปรด ขอโทษโปรดคืนดีผมด้วยอะไรประมาณนี้ยกโทษให้ผมยกโทษให้ฉันนะคะนี่คือเขาง้อแล้วนะคะพลังงานใบถัดไปเขาคิดจะทำอะไรยังไงอีก ไพ่ Strength นะคะเขาบอกเลยว่าเขาจะให้เกียรติคุณยอมคุณทุกอย่างตกเป็นทาสรักคุณจริงๆเออ โอเคมากเลยเนี่ยเห็นไหมผู้หญิง control สิงโตได้เขายอมคุณทุกอย่างจริง ไพ่ใบถัดไป เจ็ดถ้วยเขาฝันอะไรหลายๆอย่างในการที่จะ สร้างฝันร่วมกับคุณในการที่จะมีโปรเจกต์โครงการที่จะร่วมกันทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นธุรกิจอ่าเป็นงานอะไรบางอย่างที่จะเหมือนกับร่วมกันนะคะไพ่ใบถัดไปค่ะเขาจะทำอะไรอีกนะคะ ไพ่สี่ถ้วยเป็นลักษณะของความกังวลใจเหมือนกันว่าคุณน่ะจริงๆแล้วจะยกโทษให้เขาไหมมันเขาคุ้นคิด รู้สึกเครียดรู้สึกกังวลนะคะเขารู้สึกกังวลอยู่เหมือนกันพลังงานใบถัดไปค่ะ ถึงแม้ว่าจะกังวลเขาก็จะลุกขึ้นมาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงไพ่ เปิดใจค่ะไพ่ราชาเหรียญถ้าแปลความรักแปลว่าเปิดใจเลยนะคะเพราะว่าเป็นภาพเปิดหีบเงินค่ะหรืออาจจะแปลว่าเขาจะเปย์คุณก็ได้นะครั้งนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบจากที่แต่ก่อนอาจจะไม่ได้ support คุณเท่าที่ควรไม่ได้ใส่ใจ คุณเท่าที่ควรแต่ตอนนี้ถ้าเขากลับมาครั้งนี้คุณคือคนที่สำคัญ เขาจะเขาเรียกว่าทูลหัวทูลเกล้าให้คุณทุกอย่างเลยอ่ะยอมคุณทุกอย่างแหละไพ่ Strength น่ะยอมยอมจริงๆนะคะนี่คือคนคนนี้ที่จะ ปฏิบัติต่อคุณค่ะแล้วตัวคุณล่ะ ชาวพิจิกคุณเห็นเขาเป็นยังไงคุณยังรักเขาอยู่ไหมถามใจตัวคุณเองนะ อาจารย์เป็นตัวแทนเปิดให้นะคะถามใจตัวคุณเองนั่นแหละคุณคิด และรู้สึกอย่างไรกับเขาคุณให้โอกาสเขาไหม ว้าวดีค่ะ ราชินีถ้วยคุณยังรัก และให้โอกาสเขาอย่างแน่นอนไพ่ใบถัดไปค่ะ พลังงานไพ่ Devil จริงๆไพ่ Devil อาจจะแปลถึงความรักและความผูกพันและความ เขาเรียกว่าตกเป็นทาสรักกันและกันนะที่จริงอ่ะมันคือ ถูกล่ามด้วยโซ่โซ่ตรวนที่คล้องใจคุณกับเขาอยู่ด้วยกันนะจริงๆแม้ว่าบางช่วงมันอาจจะมีปัญหากัน การนิ่งใส่กันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไพ่ขึ้นมาหก หกดาบกับห้าถ้วยแต่แล้วในส่วนลึกๆอ่ะพวกคุณอ่ะลืมกันไม่ได้หรอกไพ่ใบนี้นะ คุณเองก็ยิ่งรักเขามากๆด้วยนะไพ่ Devil คือการแสดงความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของเอ่อในแง่ของ คืออาจจะไม่ได้แสดงออกโดยตรงแต่ส่วนลึกอ่ะมันมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นของเราอ่ะคุณเป็นเป็นเป็นของฉันเท่านั้นคุณเป็นของผมเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะนั่นคือสิ่งที่ชาวพิจิกต้องรู้สึกไพ่ใบนี้ถึงออกมานะต่อไปค่ะ เจ็ดดาบคุณก็ยังแบบเหมือนกับหวาดระแวงและเฝ้าสังเกตการหรือแอบ แอบส่องแอบตามแอบสืบเสาะอะไรบางอย่างอยู่ว่าจริงหรือเปล่า คุณน่ะมีฉันคนเดียวจริงเปล่าคุณแอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าสรุปแล้วพิจิกคุณยังคลางแคลงอยู่คุณยังไม่ไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยคุณยัง พยายามที่จะต้องแบบหาข้อมูลมากกว่านี้นะคะแต่คุณก็ให้โอกาสเขาอะถ้าเขากลับมาเนาะโอเค ไพ่ Page of Wands ก็คือมิตรภาพไมตรีการเริ่มต้นการพูดคุยกันใหม่นั่นแหละค่ะถึงแม้จะมีความหวาดระแวงอยู่บ้างแต่คุณก็จะไม่ได้ แสดงออกเพราะว่าเจ็ดดาบคือการปิดบังคุณก็เก็บไว้ในใจนั่นแหละว่า โอเคนะฉันให้โอกาสคุณแต่ลึกๆอ่ะฉันก็ยังคลางแคลงใจ ฉันก็จะสืบของฉันต่อไปค่อยๆแบบตามดูซิว่า เออ เขาอะรักเราจริงและทุ่มเทเพื่อเราจริงไหมนะคะใบสุดท้ายค่ะชาวพิจิก ไพ่ สี่ดาบอาจารย์มองไพ่ใบนี้คือคุณมีสมาธิที่นิ่งมากๆการมีสมาธิเนี่ยความนิ่งความสงบอาจารย์บอกเลยว่าไพ่ใบนี้ดีนะที่จริงมันเหมือนการนั่งสมาธิ คนเราจะชนะปัญหาทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ action ของความโวยวายของการเสียงดังการใส่อารมณ์นั่นคือข้อผิดพลาดในชีวิตมนุษย์ก็ว่าได้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเข้าใจจิตวิญญาณของคุณเหมือนไพ่ใบนี้เข้าใจตัวเราเองเข้าใจจุดประสงค์ของหัวใจว่ารักและต้องการเขาอยู่ไหมโปรดนิ่งๆแบบไพ่ใบนี้แล้วสำรวจใจตัวคุณเองค่ะพิจิกนี่แหละคือสิ่งที่คุณจะต้องทำและอาจารย์ก็คิดว่าคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณต้องทำอะไรคุณมีเซนส์แปลกๆของคุณอยู่แล้วไพ่ใบนี้ขึ้น ขอดูหลังไพ่เห็นไหมคะ ในที่สุดเป็นไพ่เอ็มเพสอ่ะคุณชนะใจเขานะคะเขาอ่ะยกย่องและให้เกียรติคุณจริง เนี่ยคือความ เขาเรียกว่าความรักที่จะเกิดขึ้นแบบสมบูรณ์แบบไพ่ใบนี้คือ ไพ่อ่าเขาเรียกว่าดาววีนัสดาวแห่งความรักดาวแห่งการเงินดาวแห่งความมั่งคั่งนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะสมบูรณ์แบบเหมือนไพ่จักรพรรดินีใบนี้อย่างแน่นอนค่ะ ขอสรุปอีกครั้งนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะอาจารย์จะสรุปอนาคตที่จะเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ของพวกคุณ รักกันมากแค่ไหนสมบูรณ์แบบแค่ไหนนะคะ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเนี่ยสื่อถึงการไว้เนื้อเชื่อใจกันเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ การมีสติดาวพฤหัสค่ะดาวมหาลาภดาวมหาโชค ดาวคุณธรรมนะคะอันเนี้ย ต้องอยู่ในศีลธรรมอยู่ใน ข้อที่แบบไม่โกหกไม่หลอกลวงกันนะนะความเชื่อมั่นในกันและกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ นี่คือความสัมพันธ์ของพวกคุณ ห้าไม้เท้าชุดนี้จะเป็นพลังน้ำนะคะที่แบบ ผุดขึ้นมาจาก ใต้พิภพนะคะส่งพลังงาน ทำให้ ต้นไม้ใบหญ้าทำให้สรรพสิ่งบนโลกนี้ ก่อเกิดได้เพราะมีพลังน้ำขาดอะไรขาดได้ชีวิตคนเราขาดน้ำไม่ได้นะคะน้ำใจสำคัญเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเลยว่าพวกคุณ สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ นะคะเพราะพวกคุณมีพลังน้ำมีพลังแห่งการ ให้การให้คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะการให้แบบ ดาวพฤหัสอะ แบบ ความ จริงใจนะความจริงใจคือการให้แบบไม่มีอะไรแอบแฝงนั่นเองคือพวกคุณเติมเต็มกันค่ะต่อไปค่ะไพ่บอกว่าอะไร อนาคตราชาดาบ ความชัดเจนค่ะความชัดเจนความ ที่จะต้อง แสดงออกด้วยอ่ะมันไม่ใช่เฮ้ยเก็บ เก็บมันไว้ในใจผมรักคุณผมก็ไม่เอื้อนเอ่ย เอออะไรแบบนั้นไม่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไพ่ King of Swords นี่คือการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่ชัดเจนแสดงให้กันและกันรู้เลยว่า คุณเป็นของผมอ่ะ เออใครก็อยากเข้ามาแบบอืม มาจีบหรือมาอะไรไม่ได้อะคืออาจารย์มองเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ เออราชาดาบแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะ ราชินีพระจันทร์ความอ่อนโยนความอ่อนช้อย ดาวพระจันทร์ค่ะการเอาอกเอาใจค่ะจะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามีการ เอ่อเขาเรียกว่า ดึงดูดพลังงานดึงดูดเข้าหากันในแง่ของความอ่อนโยนนะคะฝ่ายหญิงก็เข้มแข็งฝ่ายชาย โทษทีค่ะ <laughs> ฝ่ายชายก็เข้มแข็งเอ่อ King of Swords อ่าและนี่เป็นดาวจันทร์ก็เป็นฝ่ายหญิงที่มีความอ่อนโยนการเข้าหาการ take care การเอาอกเอาใจซึ่ง กันและกันฝ่ายชายก็เข้มแข็งในแง่ เออ ควักหัวใจมาดูก็ได้อะไรประมาณนี้เลยอุ้ย อะไรจะขนาดนั้นเอาจริงๆนะไพ่ออกแบบนั้นจริงๆโอเคขออีกใบหนึ่งใบสุดท้ายค่ะ เก้าเหรียญนะคะไพ่ใบนี้อาจจะมองถึงในแง่ของ หมายเลขเก้าเนี่ยมันไม่ได้เสียเสมอไปนะหมายเลขเก้าเนี่ยถึงแม้จะมีความรู้สึกว่า ห่างไกลกันบ้างในบางครั้งพวกคุณอาจจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ได้นะคะจากพลังงานไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาเนี่ยอาจารย์มองว่ายังไงซ้ำไม่ได้แปลว่าเฮ้ยจะเลิกกันหรืออะไรนะ มันแปลว่าบางช่วงนะคะในอนาคตเนี่ยคนรักของคุณอาจจะไปทำงานทางไกลไปดูงานต่างประเทศต่างจังหวัด มันอาจจะมีบางช่วงที่จะห่างๆกันบ้างนะคะแต่ความสัมพันธ์เนี่ยอย่าลืมว่าไพ่ดาวพฤหัสเกิดขึ้นมาเนี่ย อาจารย์บอกแล้วว่าไพ่มันเนี่ยมันคือความบริสุทธิ์ใจคือการยึดในความถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปกังวล คือลึกๆก็เหมือนที่เปิดมาเลยว่าพิจิกชอบคิดเยอะ คิดแล้วไม่แสดงออกซะด้วยนะคิดแล้วเก็บงำไว้ในใน ในใจตัวเองแล้วจะไม่ค่อยจะถามเขาด้วย เหมือนคิดเองเออเองแล้วก็เชื่อในเซนส์ของตัวเองแต่บางครั้งนะก็ถามกันสักนิดก็ได้อะสิ่งที่ตัวเองหวาดระแวงอะตามสืบตามเสาะอยู่เหมือนไพ่ขึ้นอย่างเงี้ยบางทีถามเขาไปเลยก็ได้นะดีกว่าที่คุณจะ เอามาแบบ คิดไปต่างๆนานาแล้วเครียดเองเปล่าๆนะคะอาจารย์บอกเลยนะไพ่บอกอย่างนั้นขอดูหลังไพ่เป็นตัวตัดสินนะคะ Lover ค่ะความรัก การ ปองดองนะคะแล้วก็มีไพ่นางฟ้าปกป้องกางปีกออกเหมือนเป็นสักขีพยานในความรักของพวกคุณจะครองคู่กันตลอดไปนั่นเองนี่คือไพ่ปิดของคน มีคู่เราจะมาดูไพ่ หัวใจเขาอีกครั้งด้วยไพ่ Romance Angel อธิษฐาน ถึงคนนั้นได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเพศชายเพศหญิงหรือเพศที่สามที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณอยากดูว่าเขารักคุณมากแค่ไหนอธิษฐานถึงเขา ขอให้เปิดจิตเปิดใจคนนั้นอาจารย์จะถอดใจเขามาให้คุณดู โดยใช้ไพ่เป็นตัวแทนนะไม่ได้ไปควักหัวใจเขามาให้คุณนะโอเคโอเคดู Chemistry เขาบอกเลยว่าเชื่อใจผมเถอะ ผมมีคุณคนเดียวพลังงานเราตรงกันศีลเราเสมอกันนี่ไงเขาบอกคุณแล้วขออีกใบค่ะหัวใจเขาจะบอกคุณว่ายังไงอีกอย่าคลางแคลงใจนะ Pay attention นี่ไงเขาจะบอกเลยว่าถ้าคุณสงสัยอะไรคุณเห็น อะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ red flag อะมันเป็นสัญญาณอันตรายสักอย่างที่คุณคิดเนี่ย คุณอย่าเออเองตอบเองถามผมสักนิดขออีกใบสุดท้ายเลยค่ะ เคลียร์ค่ะไพ่ใบนี้เคลียร์ว่ายังไงเคลียร์แล้วนะคะนี่ไง Let your friend help you จะบอกเลยว่าเนี่ยถามผม หรือถามคนที่คุณเชื่อถือได้ก็ได้นะปรึกษากันได้ ว่าผมอะรักคุณแค่ไหน นี่เขาบอกแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้น ไพ่น่าจะแอบแฝงอยู่เหมือนกันว่า ชาวพิจิกค่อนข้างหวาดระแวงแล้วชอบเก็บไปคิดเองเหมือนที่อาจารย์อ่านมาหรือเปล่าลองไปดูนะคะถ้าใช่ก็ก็ลองก็ลองปรับนิดหนึ่งก็ได้ค่ะถามเขาตรงๆไปเลยนะคะว่าอะไรยังไงนะคะน่าจะดีมากๆโอเคต่อด้วยคนโสดชาวพิจิกค่ะ คนโสดชาวพิจิกอาจารย์ขอไพ่ชุดนี้ก็แล้วกันนะคะ พลังงานไพ่คนโสดชาวพิจิกค่ะ คุณได้ไพ่หนึ่งดาบค่ะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆความชัดเจนจะเกิดขึ้นและความเด็ดขาดด้วยไพ่วันนี้นะคะ ชาวพิจิกคนโสดคุณเริ่มมาให้ความสำคัญกับตัวของคุณเองและเป็นไพ่พลังงานหนึ่งดาบเนี่ยนะคะหมายเลขหนึ่งคือดาวอาทิตย์ด้วยนะ สติปัญญาความเชื่อมั่นความศรัทธาในตัวเอง เป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะคะไพ่วันนี้อาจารย์ถือว่าสุดยอดเลยนะคะใบถัดไปค่ะคนโสดคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ Queen of Pentacles ราชินีเหรียญนั่งบัลลังก์เนาะไพ่นั่งไพ่แห่งความมั่นคงไพ่แห่งความเชื่อมั่น นะเชื่อว่าตัวเองทำได้นั่นแหละค่ะความสมบูรณ์แบบเนาะอะไรจะเกิดขึ้นอีกคนโสด พลังงานไพ่ หกดาบนะคะการก้าวข้ามปัญหาค่ะนะ เหมือนเป็นภาพคนกำลัง พายเรือนะคะ ท้องน้ำนี่ก็ไม่ได้มีคลื่นอะไรท้องฟ้าก็ยังปลอดโปร่งยังมีแสงของ พระอาทิตย์ถ้าเป็นยามค่ำคืนก็แสงของพระจันทร์ นะคะนี่แหละมันยังมีท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งไม่มีพายุฝนนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าคนโสดคุณกำลัง ที่จะเหมือนกับผลักดันตัวคุณเองไปข้างหน้ามีเป้าหมายอะไรบางอย่างการพายเรือไปถึงฝั่งที่สิ่งที่คุณอยากทำคืออะไรนะคะ การก้าวข้ามปัญหาสิ่งที่คุณอยากทำคืออะไร เอ่อก้าวดาบขึ้นมาคุณอยากลบ ความทรงจำเก่าๆความฝันที่ บางครั้งอาจารย์มองเนี่ย ความฝันตื่นมากลางดึก พิจิกยังมีฝันร้ายเนาะพิจิกคนโสดน่ะแสดงว่าสิ่งของเขายังมารบกวนใจอยู่ถึงแม้จะพยายามนะอีกใบค่ะ เออ จริงด้วยไพ่ดีวิลค่ะ เหมือนคุณยังไม่ได้ปลดล็อกคุณ เต็มร้อยนะคะคนโสดมันยังมีอะไรบางอย่างที่คุณยังเจ็บปวดอยู่นะคะ เอ่อยังมีความรู้สึก การถูกหลอกลวงการถูกทรยศหักหลังสิ่งเหล่านั้นมันทำให้คุณรู้สึกผิดหวังและเสียใจมันยังมีความรู้สึกว่า สิ่งนั้นยังตามหลอกหลอนคุณอยู่ทั้งที่มีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาแล้ว นะคะราชินีเหรียญขึ้นมาแล้วแต่ไพ่พวกนี้ก็ยังขึ้นมาอยู่แสดงว่า ส่วนลึกๆของหัวใจของคนโสดเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่ถ้านั้นเรามาดู อนาคตอันจะเกิดขึ้นนะคะ ว่าคุณจะเป็นยังไงต่อคุณจะสามารถ เอ่อเขาเรียกว่ามีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหมการดำเนินชีวิตใหม่ของคุณเป็นอย่างไรนะคะคุณจะลบอดีตไปจากใจคุณได้ไหมนะคะ อ่าไพ่บอกว่ายังไงไพ่บอกว่า ห้าไม้เท้าการฝ่าฟันนะคะการเอาชนะ กับอุปสรรคปัญหาที่มันบีบคั้นหรือ มันทุกอย่างอ่ะมัน เขาเรียกว่ามันลายล้อมคุณอยู่ด้วยอุปสรรคอยู่เหมือนกันนะคะที่คุณต้องฝ่ามันออกไปเนี่ยไม่ว่าจะแม้กระทั่งใจใจตัวเราเองด้วยนะคะคนโสด โอเคแล้วอะไรอีกนี่ไงคะ ไพ่ The Lover ถ้าคุณทำได้การเอาชนะใจตัวเองเหมือนไพ่ใบนี้ได้รับรองค่ะคุณจะเจอรักใหม่ที่ดีค่ะเพราะเป็น The Lover และ Lover ชุดนี้สวยนะคะเพราะว่า อาจารย์มองว่ามีภาพนางฟ้าเทวดาก็ได้นะคะเหมือนคอยเชียร์คุณ เจอคนที่ถูกใจอยู่อะอะ อาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุ ธาตุลมเมถุน อ่าตุลกุมหรือธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรเนี่ยก็มีโอกาส เข้ามาแล้วนะคะแล้วจะเป็นความรักได้ไหม ไพ่บอกว่ายังไงนะคะ สองดาบคุณยังลังเลอยู่นะเนี่ยยังคิดมากอยู่คนเข้ามาก็ยังคุณยังไม่ได้เปิดเต็มร้อยนะคนโสดแล้วยังไงอีก อ่าราชาราชาถ้วยค่ะคนนี้เข้ามาเนี่ยเข้ามาดีนะอาจารย์มองนะคนคนนี้เป็นคน แบบ ในแนวอ่อนโยนสุขุม แต่ก็มีความมั่นคงมีความ ความเป็นผู้นำนะถึงแม้จะเป็นธาตุน้ำบุคลิกไพ่ใบเนี้ย นั่งแบบสง่าผ่าเผยอ่ะนะคะคุณจะเจอผู้ชายที่ใจดีมีเมตตามีความเข้าใจคุณมากๆเลยค่ะชาวพิจิก แต่ถ้าคุณเป็นชายคุณก็มองมุมกลับนะคุณจะเจอผู้หญิงที่มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนแล้วก็เก่งการงานทั้งงานบ้านงานเรือนงานนอกบ้านเขาก็เก่งเลยนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้เนาะ โอเคค่ะแล้วอีกใบเป็นยังไงอีกนะคะไพ่สองเหรียญจะมีการคอนแทคการพูดคุยกัน เอ่อเหมือนกับไพ่สองเหรียญเนี่ยมันเป็นเลขแปด infinity แสดงว่าคนที่เข้ามานะคะคุณยังมีการเชื่อมโยงการพูดคุยกันในเชิง เรียนรู้กันอยู่จะไม่ได้ปุบปับว่าคุณเทใจแล้ว ยอมรับเขาทันทีค่ะแต่เปิดมิตรภาพในแง่ของความเป็นเพื่อนเกิดขึ้นค่ะดูหลังไพ่นะคะคนโสด อ่าไพ่อัศวินดาบอืมโอเคค่ะ ไพ่อัศวินดาบเนี่ยเป็นพลังงานของความเข้มแข็งเกิดขึ้นแล้วนะคะและ ม้ามันยกขาหน้ามันพร้อมที่จะทะยานไปข้างหน้าเพราะฉะนั้น คุณ ตัดจบอดีตได้จริงๆแล้วล่ะไพ่ใบนี้เพราะคุณจะไม่ย้อนกลับไปอีกแล้ว คุณเดินหน้าศึกษาคนใหม่แค่ยังไม่ได้แปลว่า ตอบ yes ทันทีว่าโอเค อ่าตอบบอกว่ารักทันทีค่ะแค่เรียนรู้ก็ดีแล้วค่ะคนเราอย่างน้อยเราก็ มีคนพูดคุยมีความเป็นเพื่อนการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกิดขึ้นการได้ศึกษากันนานๆหน่อยนะคะมันจะได้รู้ว่าเรากับเขาไปด้วยกันได้ไหมนั่นเองนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะคะอ่าชาวพิจิกเนาะโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอให้ ชาวพิจิกและทุกท่านโชคดีมีความสุข หวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจปรารถนาค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ